ขอดูท้องหน่อยสิ มีขาไหม มีขาไหมเอ่ย ขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยนะคะ ขออนุญาตหน่อยนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อยากรู้ อยากรู้ มีขาไหม ทำไมเดินได้ ขอดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ นิดเดียว นิดเดียว โอ้โห ติดหนึบเลย อุ้ย ดูดกับดินเลยอ่ะ ดูดแน่นเลยอ่ะ ขอดูหน่อย นี่ไง หงายท้อง ไม่มีขา ขาไม่มี แล้วทำไมเดินได้ล่ะ โอ้ยมีแต่ขี้ดิน ดูความยืดหยุ่น ไม่มีขา ดูที่จะกลับตัวยังไง ดูที่จะกลับตัวยังไง ยืดหยุ่น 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 ดูในท้องดิ ดูในท้องดิ ไม่มีกระดูก ดูเขาจะกลับยังไง เนี่ยเป็นเกลียวเลย อ่ะ เริ่มแล้ว เริ่มเปลี่ยนสภาพแล้ว เริ่มเปลี่ยนสภาพแล้ว เป็นเกลียวเลย กลับได้ไหม กลับได้ไหม ไม่กลับไม่ได้เดี๋ยวช่วย กลับได้ไหม กลับได้แล้ว ไม่มีกระดูก สุดยอดมาก ชึบ เรียบร้อย กลับเข้าสู่สภาพเดิม